สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต วันนี้นะคะ พามาทำความรู้จักกับโมเดลธุรกิจของบริษัท ATP30 จำกัดมหาชนกันนะคะ บริษัทนั้นทำธุรกิจรถให้บริการรับส่งพนักงานไปในเขตนิคมอุตสาหกรรมแถวภาคตะวันออกนะคะ ตอนนี้ค่ะ บริษัทนั้นกำลังขยายการเติบโตนะคะ ด้วยการจับมือเป็น partner ในการร่วมกันดีไซน์รถนะคะ เพื่อให้บริการเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะ โดยเฉพาะจำนวนเที่ยววิ่งและบุคลากรที่มีการขนส่ง รวมไปถึงนะคะ จะนำเอาบุคลากรที่เป็นพนักงานของบริษัทนะคะ ที่เป็นหน่วย support เข้ามาหารายได้นะคะ และในอนาคตข้างหน้าค่ะ ก็จะมีการเพิ่ม อี วี Bus นะคะ เพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจในอนาคต เราไปติดตามกลยุทธ์นี้กัน จะสร้างการเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ด้วยความตั้งใจเนี่ยนะเราอยากจะทำให้บริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่นักลงทุนสามารถที่จะ ลงทุนแล้วก็คาดหวังผลตอบแทนในเชิงของ ผลกำไรได้นะครับ New S Curve ของเราที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราเนี่ยต้องเรียนตามตรงเลยว่าเราก็โฟกัสไปในเรื่องของ อี วี แต่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ติดตามและเป็นผู้ใช้นะครับทิศทางอนาคตเนี่ยก็ก็ New S Curve น่าจะไปอยู่ที่ อี วี ถ้าเมื่อมีการ คุ้มค่าในการลงทุน ถามว่าเราคือใครเนี่ยต้องบอกว่าเราก็คือผู้ประกอบการที่ให้บริการนะครับขนส่งบุคลากรให้กับทางภาคโรงงานอุตสาหกรรม นะเราก็ตั้งมาสักประมาณปีนี้น่าจะเป็นปีที่สิบหกละครับผม แล้วก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ มาปีที่เข้าปีที่หกแล้วล่าสุดจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีรถทั้งสิ้นประมาณสักหกร้อยคันที่เป็นรถของเราเองนะครับ
ค่ะ แล้วจำนวนคนที่เรารับส่งล่ะคะ
จำนวนคนเนี่ยถ้าเรา track จำนวนผู้โดยสารเนี่ยวันหนึ่งก็น่าจะมีสักร่วมๆ สองหมื่น คนนะฮะ
อืม ค่ะ ลูกค้าของเราเป็นใครบ้างนะคะ
ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่ ต้องเรียกว่าอาจจะเป็นกลุ่มพรีเมียมนิดหนึ่งที่ดูแลเรื่องสวัสดิการแล้วก็สวัสดิภาพให้กับทางกลุ่มพนักงานของเขานะครับ เนื่องจากว่าธุรกิจของเราเนี่ยถือว่าเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งที่ทางโรงงานเนี่ยจะต้องจัดให้กับทางพนักงานนะครับ
อืม อืมค่ะเราให้บริการทั้งหมดกี่บริษัทฮะที่เป็นลูกค้าเรา
เอ่อปัจจุบันนี้ถ้า track แล้วเนี่ยก็จะประมาณสัก ห้าสิบ กว่าบริษัทเกือบ หกสิบ บริษัทนะครับแต่ถ้านับเป็นลักษณะของโรงงานเนี่ยผมว่าประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบ กว่าโรงงานครับ
อ๋อให้ให้บริการนี่อยู่ในแถในโซนไหนบ้างคะ
เอ่อปัจจุบันเนี่ยเราโฟกัสอยู่ที่โซนภาคตะวันออกนะครับมีฐานอยู่ที่ทางชลบุรีระยองปราจีนบุรีฉะเชิงเทราต้องบอกว่าจุดแข็งของเราเนี่ยในช่วงเริ่มต้นที่เรา set up บริษัทมาเนี่ยเรามองว่าลูกค้าเนี่ยต้องการการบริการที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเรื่องของคุณภาพเนี่ยเป็นตัวผลักดันนะครับในตอนนั้นเนี่ยผู้เล่นในท้องตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการคำนึงถึงคุณภาพมากนักนะครับเราก็พยายามที่จะเป็นผู้เซตมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานตัวรถมาตรฐานพนักงานขับรถแล้วก็การบริหารจัดการ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยการแข่งขันเชิงคุณภาพเนี่ยก็ก็ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับเรามองว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็เริ่มเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้เราน่าจะเป็นผู้นำในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในในธุรกิจของเราครับ
อืม ค่ะอธิบายความตรงนี้เพิ่มเติมนิดได้ไหมคะว่า เอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่ในบทบาทไหนบ้างคะของธุรกิจเรา
ครับผมก็ในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยต้องเรียนว่าเราเนี่ยมีการพัฒนานะครับเอามาใช้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทางผู้โดยสารนะครับเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็เป็นเรื่องของการควบคุมต้นทุนให้กับทางลูกค้านะครับเพราะว่าการบริหารจัดการการเดินรถเนี่ย การใช้รถอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยุบแล้วก็ลดปริมาณการใช้รถลงได้ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะควบคุมต้นทุนได้ ส่วนที่สามก็เป็นเรื่องของการที่เอานำมาใช้เนี่ยเพื่อที่จะลดการพึ่งพาของคนนะครับลดการใช้คนในการมอนิเตอร์ต่างๆหรือว่าลด การพึ่งพาในเรื่องของพนักงานขับรถใครก็สามารถขับแทนได้เพราะว่าเรามีระบบ navigation เนี่ยที่จะช่วยติดตามและก็แนะนำส่วนที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมต้นทุนของทางบริษัทเองนะครับ
อืม
เดิมทีเราใช้เจ้าหน้าที่ในการควบคุมดูแลเช่นการมอนิเตอร์เรื่องของ จี พี เอส ตอนนี้เราก็มีการพัฒนาเอาเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเป็นตัว robot มาใช้ในการควบคุมแล้วก็ติดตาม จี พี เอส แทนคนตรงนี้ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
นี่เป็นลักษณะตัวอย่างของการเอาเทคโนโลยีมาใช้ ก็ต้องเรียนว่าการทำสัญญาเนี่ยลูกค้าค่อนข้างที่จะไว้วางใจเราการทำสัญญาเนี่ยก็เป็นการทำสัญญาระยะยาวเนื่องจากว่าจะมีการลงทุนเราพยายามที่จะแนะนำลูกค้าให้ใช้รถใหม่นะครับ
อืม
แล้วงั้นการลงทุนก็จะสูงกว่าเราจึงขอให้ลูกค้าทำสัญญากับเราในระยะยาวซึ่งก็เฉลี่ยประมาณสักห้าปีรูปแบบรายได้เนี่ยเราจะแปรผันตามจำนวนเที่ยววิ่งนะครับซึ่งจำนวนเที่ยววิ่งของเราเนี่ยก็จะแปรผันตามกำลังการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเราอาจจะไม่ได้แปรผันตามจำนวนผู้โดยสาร เพราะฉะนั้นถ้าโรงงานเนี่ยมีการใช้กำลังการผลิตมากเราก็จะมีเที่ยววิ่งที่มากเราก็จะมีรายได้ที่ที่เยอะขึ้นนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นปีนี้นะครับ
อืม ค่ะ
กำลังการผลิตเนี่ยลูกค้าไม่ได้ลดลงสักเท่าไหร่
อื
ยกเว้นแต่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองของปีที่แล้วนะครับที่ที่เริ่มเริ่มพบโควิดในตอนแรก
ค่ะ
ในปีนี้เนี่ยการใช้กำลังการผลิตของลูกค้าค่อนข้างที่จะค่อนคงที่ ถ้าดูจากยอดตัวเลขการส่งออกของเราก็จะสะท้อน แต่ทีนี้เนี่ยลูกค้ามีมาตรการในเรื่องของการป้องกันนะครับการ keep ระยะห่างหรือ social distancing ทำให้มีการเรียกใช้จำนวนรถเนี่ยที่มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นในอดีตเนี่ยรถบัสคันหนึ่งอาจจะบรรจุผู้โดยสารได้
อืม
สี่สิบ คน
ค่ะ
แต่ว่าพอมีการทำเรื่องของ social distancing นี่ก็จะต้องใช้รถถึง สอง คัน คันหนึ่งก็จะบรรจุผู้โดยสารได้สัก ยี่สิบ คนครับจำนวนรถก็จะมากขึ้นจำนวนเที่ยววิ่งก็จะมากขึ้น การขยายการเติบโตเนี่ยนะครับเรามองว่าในส่วนของ core business เนี่ยเราก็คงจะต้องมีการเพิ่มจำนวนลูกค้า แล้วก็เพิ่มจำนวนรถ ต่อไปนะครับเอ่อซึ่งยิ่งจำนวนรถมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็น snowball ขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับรถคันที่อายุมากก็จะเริ่มสร้าง cash flow หรือว่าสร้างผลกำไรให้ให้ในตัวเลขที่มากขึ้น
อืม
แล้วการสะสมจำนวนรถเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังมองก็คือในเรื่องของศักยภาพและก็ความสามารถของทีมบุคลากร นะครับที่ที่เรามีและก็สะสมมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะ diversify ในเรื่องของการใช้จุดแข็งตรงนี้ที่ไม่ต้องเพิ่ม asset ด้วยเหมือนกัน เราก็ได้เริ่มมีการทดลองเข้าไปรับบริหารจัดการในในส่วน การทำเรื่องของ back office ในเรื่องของการทำ maintenance อะไรต่างๆตรงนี้
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะยังไม่มี contribute เรื่องของรายได้อย่างเป็นนัยสำคัญมากนักนะครับ ตัวธุรกิจหลักก็ยังเป็นเรื่องของการเพิ่มจำนวนรถ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มตรงนี้ก็เพิ่มรายได้
อืม
แต่เราจะได้เปรียบในแง่ที่ว่าถ้าเราเพิ่มขึ้นไปเนี่ย economic of scale จะช่วยทำให้ตัว gross profit ของเราเนี่ยมันวิ่งมาสู่ที่ net profit ได้มากขึ้น เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีการเพิ่มในส่วนของ
อ๋อ
เอส จี แอนด์ เอ มากนักนะครับ ปีนี้เรามี strategic partner เข้ามาใหม่ นะครับ
อืม
เป็นบริษัท Toyota Tsusho ประเทศไทย Holding
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี network ในในส่วนของบริษัทในกลุ่มสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็น Marketing Arm ให้กับทางเรา ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่บริษัทก็พยายามที่จะขยายฐานลูกค้า
อือฮึ
ในกลุ่มบริษัทที่ที่เรามี network อยู่นะครับ
อืม
ก็ เรียกว่าตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้น การขยายพื้นที่นะครับ เดิมทีเราอยู่ในโซนภาคตะวันออก เราก็คิดว่าเราคงจะต้องเพิ่ม
ค่ะ
scope พื้นที่ในการให้บริการ ซึ่งตอนนี้เราก็มองไปทางโซนนิคมอุตสาหกรรมในภาคอื่นๆ เพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ ที่เรามองไว้นี่เป็นส่วนไหนนะคะ
ก็หลักๆเราก็โฟกัสในส่วนของทางภาคกลางนะครับ
ค่ะ
ที่ที่มีทั้งทางสระบุรีทางอยุธยาตรงนี้
ค่ะ คุณ
ก็ก็มีฐานลูกค้าที่จะเพิ่มขึ้น เป้าหมายถ้าปีต่อปีเนี่ยต้องเรียนว่าในอดีตเนี่ยเรามีการขยาย fleet รถเนี่ยประมาณปีละ สามสิบถึงสี่สิบ คันนะครับ แต่ว่าปีที่ผ่านมาคือปีนี้นะครับ เรามีการขยายที่ค่อนข้างผิดปกติ เรามีการเพิ่มรถเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าคัน
อืม อืม
ซึ่งเรามองว่ามันเป็นความผิดปกติของปีนี้ แต่ว่า เรามองเรื่องของการขยายเนี่ยอาจจะเป็นฐานการขยายในปีต่อไปในในสัดส่วนตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ
อ๋อแสดงว่าปีต่อไปก็จะเป็นร้อยกว่าคัน
เรามองว่าตัวเลขเราก็ยัง conservative อยู่ฮะเรามองว่าประมาณสัก ห้าสิบถึงร้อย คันเนี่ยที่ที่เราเตรียมจะขยาย
ค่ะ
ถ้ามองในแง่ของจำนวนบุคลากรนะครับ
ค่ะ
ในโซนภาคตะวันออกเนี่ยเรามีบุคลากรที่เป็นแรงงานที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยตัวเลขผมได้มากลมๆเนี่ยก็ประมาณสัก แปดแสนถึงเก้าแสน คนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้นะครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยเรา mobilize หรือเราขนส่งคนอยู่เนี่ยยังหลักหมื่นอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไซส์ธุรกิจเนี่ยก็ก็
อืม
ค่อนข้างใหญ่นะฮะ
อืมค่ะตรงอืม
อาจจะ สัก ถ้าเอา Market Share เรา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ก็คูณเข้าไป ผมว่าตัวเลขมันก็ก็ใหญ่พอสมควร
อืมงั้นแสดงว่าอันนี้ตลาดเนี่ยยังเป็นโอกาสสำหรับคนที่เหมือนให้บริการในเชิงของมาตรฐานแล้วก็มีคุณภาพ
ยังมีโอกาสทางทางการขยายธุรกิจได้อีกเยอะครับ
ค่ะ
New S Curve ของเราที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราเนี่ยต้องเรียนตามตรงเลยว่าเราก็โฟกัสไปในเรื่องของ อี วี นะครับเรื่องของ
อืม
อี วี ณ ตอนนี้เนี่ยถ้าเราได้ฟังข่าวข่าวเรื่องของ อี วี โดยเฉพาะ อี วี Bus เนี่ยเราก็จะได้ข่าวจากทางผู้ประกอบการในแง่ของเป็นผู้ผลิตและก็ผู้จำหน่าย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายเนี่ยก็ต้อง เอ่อ แนะนำในทิศทางที่เป็นบวกสำหรับรถ อี วี แต่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ติดตามและเป็นผู้ใช้นะครับ
ค่ะ
ทิศทางอนาคตเนี่ยก็ก็ New S Curve น่าจะไปอยู่ที่ อี วี ถ้าเมื่อมีการ
ค่ะ
คุ้มค่าในการลงทุน
อืมตอนนี้เรามีมาทดลองขับบ้างยังคะ
เอ่อตอนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเรายังไม่ได้มีการลงทุนของเราเอง แต่เราเข้าไปรับบริหารจัดการให้นะครับ โดยที่ว่าเราต้องการที่จะเข้าไปเพื่อที่จะเรียนรู้ในการใช้รถ อี วี โดยโดยตรงเลย เหตุผลหลักๆนะก็คือจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุน
อะฮะ
นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจน เหตุผลที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ sustainable
อืม
เนื่องจากว่าตอนหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยจากการคำนวณเนี่ยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยรถน้ำมันดีเซลเนี่ยจะปล่อยมากกว่ารถ อี วี เนี่ย ร่วมสองเท่า นะครับ
อืม
ตรงนี้ถ้าถ้ามีการเปลี่ยนมาใช้ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรื่องของ sustainable เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับ นโยบายหลักของเราผมคิดว่าก็คือตัว core business เนี่ยเราคงจะต้องขยายเนื่องจากว่าเราอยู่ใน
ค่ะ
market share ที่ที่ไม่มากนักนะครับ โดยศักยภาพและก็ economic of scale เนี่ยเราก็น่าจะขยายในในสัดส่วนที่เรียกว่าประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้
อืม
นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการบริหารจัดการการสร้างบุคลากรตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าถ้าจำนวนเรามากๆขึ้นเนี่ยเราเกรงว่าคุณภาพในเรื่องของการให้บริการเนี่ยอาจจะไม่คงที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาทีมบุคลากรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญหลักของบริษัทนะครับ
อืม อืมค่ะในห่วงโซ่ของธุรกิจเรานี่จะไปสร้าง value chain ได้ตรงไหนอีกไหมคะ เพราะ พนักงานเราค่อนข้างเยอะ
Value chain ได้ในแง่ที่ว่าเราเชื่อว่านะครับประสบการณ์ที่เรามีสะสมมาเนี่ยเราสามารถที่จะ diversify ในส่วนของแต่ละแผนกแต่ละหน่วยงานเนี่ยให้เป็น business model ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยทีมซ่อมบำรุง หน่วยพัฒนาพนักงานขับรถนะครับหน่วยบริหารจัดการการเดินรถต่างๆ เหล่านี้
อืมคือพัฒนาขึ้นมานี่คือสามารถไปหารายได้ได้
เราหวังว่าในอนาคตเนี่ยหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยจะสามารถที่ไปหารายได้ แทนที่จะเป็นหน่วยงานสนับสนุนในบริษัทนะครับด้วยความตั้งใจเนี่ยนะเราอยากจะทำให้บริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่นักลงทุนสามารถที่จะ
อ๋อ
ลงทุนแล้วก็คาดหวังผลตอบแทนในเชิงของ ผลกำไรได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเราเราพยายามที่จะสื่อไปใน direction นั้น มันอาจจะไม่ได้มีความหวือหวาในแง่ที่ว่าเราจะ diversify ไปสู่ธุรกิจนู้นธุรกิจนี้ด้วยด้วยความที่ว่าเป็นบริษัท จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แต่ว่าเราโฟกัสในธุรกิจของเราแล้วเราก็เจริญเติบโตไปตามสภาวะความพร้อมของบริษัทนะครับ
เนื่องจากรายได้ของบริษัทก็คือค่าใช้จ่ายของลูกค้าสิ่งที่ ATP30 จะทำได้ก็คือการบริหารจัดการต้นทุนที่ลดลงรวมไปถึงการเพิ่มจำนวนเที่ยววิ่งที่มากขึ้นกูรูประจำรายการของเราจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจนี้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท ATP30 จำกัดมหาชนนะคะบริษัทเป็นผู้ให้บริการรถสำหรับส่งบุคลากรนะคะระหว่างแหล่งที่พักอาศัยเขตชุมชนนะคะไปยังโรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานประกอบการค่ะแล้วก็วันนี้นะคะกูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านค่ะดรนิเวศเหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพสวัสดีค่ะอาจารย์นิเวศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะคุณวิสิต
อ่านวรัตน์ครับอ่า
ค่ะเริ่มที่คุณวิสิตนะคะคุณวิสิตค่ะถ้าดูจาก ATP30 นะคะจำกัดมหาชนเนี่ยคุณวิสิต เขามีธุรกิจคล้ายๆกันเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้างไหมคะหรือว่าของเขานี่ธุรกิจเขาค่อนข้างจะพิเศษคะ
ครับ ATP30 เนี่ยก็ถือเป็นโลจิสติกนะครับบริษัทขนส่งนะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยขนส่งเฉพาะคนนะครับก็คือคนในนิคมอุตสาหกรรมนะครับจากที่พักอาศัยไปโรงงานอุตสาหกรรมนะครับฉะนั้นจุดแข็งของเขาเนี่ยจุดที่หนึ่งก็คือเรื่องของผู้ถือหุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้ถือหุ้นของ ATP30 เนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมนะครับฉะนั้นเนี่ยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมว่าบริษัทเนี่ย ได้สัญญาเรื่องเกี่ยวกับการเดินรถการขนส่งคนต่างๆเนี่ยนะครับในในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่า ราคาที่ประมูลได้เนี่ยอาจต้องต้องไม่ arm's length นะครับต้องไม่ arm's length นะครับหมายถึงว่าคือราคาเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดได้นะครับการวิเคราะห์ของ
ค่ะ
เอ ที พี สามสิบ เนี่ยจะต้องดู สองสาม ปัจจัยนะครับปัจจัยที่หนึ่งคือจำนวนคนนะครับที่ขนขนส่งนะครับก็คือว่าปกติตอนนี้บริษัทขนส่งอยู่ระหว่าง
ค่ะ
สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน คนนะครับการที่ว่าเขามีปริมาณ ขนขนส่งนะครับรวมทั้งปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
นั่นคือปัจจัยที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่สองคือจำนวนรถนะครับจำนวนรถเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ย บริษัทมีรถบัสอยู่ประมาณสักสี่ร้อยคันนะครับฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มจำนวนรถเนี่ยก็จะสอดคล้องกับจำนวนพนักงานที่ขนส่งเพิ่มขึ้นนะครับการที่ว่าเขาสามารถที่จะได้โรงงานที่เข้ามาอยู่ในสัญญาเนี่ยก็จะทำให้รายได้เขาเพิ่มขึ้นนะครับจะสังเกตนะครับบริษัทอัตรากำไรสุทธิเนี่ย
ค่ะ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่ามันมีเรื่องของค่าเสื่อมราคานะครับที่ถูกสร้างเข้าไปในตัวเรื่องของต้นทุนนะครับของการขนส่งด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยบริษัทจะต้องมีสขนาดสเกลให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อชนะเรื่องของค่าเสื่อมราคาตรงนี้ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากตัว อัตรากำไรสุทธิเนี่ย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมถือว่าปกติครับ
อืม ค่ะ สภาพการแข่งขันของธุรกิจนี้มีค่อนข้างสูงไหมคะ
คือ ใน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง เนี่ยนะครับบริษัทบอกว่า ธุรกิจของเขาเนี่ยเป็น low barrier to entry นะครับก็คือมีโอกาสเข้าได้ยากนะครับส่วนหนึ่งคืออย่างนี้ครับว่าตัวอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าจุดแข็งสุดก็คือเรื่องของ strategic partner
ค่ะ
เรื่องของผู้ถือหุ้นของ เอ ที พี สามสิบ ครับ
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาประเมินมูลค่าหุ้นกันนะคะทีนี้เรียนถามอาจารย์นิเวศนิดนะคะ
ครับ
อาจารย์มองในธุรกิจที่ เอ ที พี สามสิบ เขาอยู่ยังไงบ้างคะ เพราะว่าฟังดูเหมือนว่าค่อนข้างจะมีจุดแข็งนะคะ ในเรื่องของการป้องกันจากคู่แข่งจากภายนอกมา
ธุรกิจเนี่ย พูดง่ายๆว่า outsource แล้วก็กิน margin โอกาสขาดทุนยากมาก โอกาสกำไรเยอะๆก็ยากมากแทบจะไม่มีหรอกเพราะว่า คือรถนี่มันก็เป็นอะไรที่เคลื่อนย้ายได้ ใช่ไหมตรงนี้งานน้อยก็ไปตรงนั้นตรงนั้นงานนี้ก็ไปนี้มันเยอะแยะไปหมดอะรถ รถในประเทศไทยรถขนส่งคนนี่มโหฬารนะเอาได้ท่วมเลยเอาเอาเท่าไหร่ก็ได้ เพียงแต่ว่า ถ้าคนใช้บริการน้อยหมายว่าโรงงานใช้น้อยก็เอาแค่เนี้ย ถ้าโรงงานอยากจะ พูดง่ายๆพรุ่งนี้ขนคนเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทพวกนี้ก็ทำได้ก็ระดมคนระดมรถมาเลยรถว่างๆเยอะตอนนี้นะ นะ เช่าบ้างซื้อบ้างอะไรได้หมดอะนะก็มาขน เพราะนั้นจริงๆบริษัทไม่ค่อยเสี่ยงหรอกนะอย่าไปกลัวเลยว่าเฮ้ยอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะเป็นอะไรที่ simple ตรงไปตรงมา เอ่อราบเรียบ ยกเว้นเรื่องเดียวที่ถ้าจะมีอะไรที่เด่นๆนะธุรกิจแบบนี้ ก็คือ รายได้เพิ่มขึ้นเนื่องจากมีคนใช้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะอย่างอื่นไม่มีอะไรหรอก เพราะฉะนั้นประเด็นตรงเนี้ยทำให้ดูว่าบริษัทเนี่ยควรจะแบ่งเป็นเกือบๆจะเป็นเหมือนกับ มีรายได้มีอะไรเหมือนกับเป็น ซื้อพันธบัตรน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นคือมั่นคงแน่นอนรับงาน
ค่ะเอาละค่ะ คุณวิสิตประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรคะเวลาที่จะเอ่อเวลาประเมินอย่างนี้เพราะว่าเมื่อสักครู่คุณวิสิตบอกว่ามันมีเรื่องค่าเสื่อมด้วยในแต่ละปีแต่ละปีอย่างเงี้ยการคำนวณนี่ทำยังไงต้องดูยังไงบ้าง
ครับ การวิเคราะห์ประเมินมูลค่าหุ้นของ ATP30 เนี่ยส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ใช้เขาเรียกว่า พี อี relative นะครับก็คือว่าการใช้ พี อี เมื่อเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมเนี่ยในโลจิสติกเนี่ยมีขนส่งหลายแบบนะครับตัว
ค่ะ
ATP30 เนี่ยขนส่งเฉพาะ บุคลากรนะครับดูจาก พี อี valuation ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าราคาเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกนักนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าส่วนหนึ่งก็เป็นการสะท้อนเรื่องของการที่ว่าเขามีผู้ถือหุ้นที่แข็งแรงนะครับแข็งแรงมากนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำให้เขามีพรีเมียมนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัว คู่แข่งอื่นนะครับในอุตสาหกรรมนะครับกล่าวโดยสรุปเนี่ยคือก็ต้องยอมรับว่าราคาปัจจุบันเนี่ยสะท้อนการเติบโตไปพอสมควรครับ
ค่ะเป็นหุ้นหุ้นลักษณะไหนคะคุณวิสิตคะถ้าถ้าดูจากลักษณะการเติบโตของเขาเนี่ยค่ะ
เอ่อ เอ่อผมว่าเป็นหุ้นประเภทบริการหนึ่งหนึ่งนะครับมีนิชนะครับในจุดที่คู่แข่งไม่อยากเข้ามาครับ
ค่ะ อ๋อคือป้องกันในเรื่องของการเข้ามาของคู่แข่งได้เพราะว่าเขามีความแข็งแรงในเรื่องของผู้ถือหุ้นอยู่
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องของ Economy of Scale นะคะในการที่จะทำอัตรากำไรสุทธิได้เติบโตในวันข้างหน้านะคะอาจารย์นิเวศค่ะถ้านักลงทุนอยากจะลงทุน หุ้นประเภทนี้นะคะอาจารย์ค่ะมีมีมีหลักในเรื่องของการวิเคราะห์เกี่ยวกับการประเมินมูลค่าหุ้นยังไงคะ
ผมคำนวณดูเนี่ยบริษัทนี้เนี่ย ศักยภาพในการให้บริการรายได้เนี่ย ตีซะว่าห้าร้อยล้านแล้วกัน
ค่ะ
นะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาสี่ร้อยกว่าล้านสามร้อยสี่ร้อยล้านมาตลอด
อือฮึ
นะปีนี้ก็ยังไม่ถึงห้าร้อยอ่ะ สี่ร้อยกว่าเหมือนกันอ่ะ ถ้าจะดูนะถ้าครบปีตอนนี้ก็แค่สามร้อยกว่า ห้าร้อยล้านเนี่ย แล้วก็ดู margin ไป margin เนี่ยที่ผมดูเนี่ยสูงสุดก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นสูงสุดแล้วกัน ห้าร้อยล้านสูงสุดก็ห้าสิบล้านคือกำไรปีละห้าสิบล้านสมมุติอย่างนี้นะ
อืม
ในในอนาคตใกล้ๆสองสามปีข้างหน้าเนี่ย กำไรห้าสิบล้านเนี่ย พี อี เท่าไหร่ ผมให้ พี อี ยี่สิบ
อือฮึ
น่าจะพันล้าน ถ้า พี อี สามสิบ ก็รู้นะสามสิบนี่ต้องเป็น High Growth นะ นะ พี อี ยี่สิบเนี่ยผมว่า reasonable หน่อย ก็ไม่ถูกแล้วนะ
อืม
พี อี กลางๆหรือว่าสูงไปนิดนึงด้วยซ้ำแบบ
ค่ะ
Market Cap มันก็น่าจะเป็นสักพันล้าน
ค่ะ
พันล้านใช่ไหมยี่สิบเท่าคูณห้าสิบกำไรห้าสิบล้าน พี อี ยี่สิบเท่าก็คูณมาก็พันล้าน
อืม
แต่ตอนนี้มันเป็นประมาณพันห้าร้อยล้านมันเท่ากับสามสิบเท่าประมาณ
อืม
นะตอนเนี้ยถ้าดูแบบอะไรแบบที่ผมดูนะว่าขึ้นปี๊ดเลยนะปีหน้าขึ้นปี๊ดไปเลยเป็นเป็นห้าสิบล้านเลยกำไร
อืม
นะก็ยัง พี อี สามสิบเท่าเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้มันเหมือนกับว่ามีคนมาเล่นว่ามันโตเร็วมันไปโตมันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้นะซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูจริงๆว่าจะเป็นไปได้แค่ไหนนะ
ค่ะ แล้วก็ในช่วงของสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็ให้อาจารย์นิเวศนะคะ อวยพร แล้วก็ดอกเตอร์วิศิษฐ์อวยพรให้เรานิดหนึ่งนะคะ เชิญค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับก็โอกาสปีใหม่นี้ก็เป็นปีใหม่ที่ผมว่าพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็พูดง่ายๆว่าลำบากมาสองปีนะครับก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีที่เป็นรุ่งอรุณใหม่นะครับที่พวกเราจะเดินต่อไปนะก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับและช่วงที่ดีๆขึ้นเนี่ยผมว่ามันมัน lift spirit มันยกจิตใจอะไรของเราทุกคนนะครับทำให้เราฮึกเหิมทำให้เราอยากต่อสู้ทำให้เราอยากจะพัฒนาก้าวหน้าต่อไปรวมถึงการลงทุนก็หวังว่ามันจะดีขึ้นปีหน้านะฮะปีหน้าอาจจะเป็นทะลุนิวไฮนะฮะที่ที่ผมก็เคยมองมองไว้นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ค่ะ ดอกเตอร์วิศิษฐ์ล่ะคะสวัสดี
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
ปีใหม่ค่ะอาจารย์ ดอกเตอร์วิศิษฐ์เชิญค่ะ
ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตอวยอำนวยพรนะครับ พรที่ดีที่สุดนะครับ ให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งกำลังใจและกำลังกายนะครับ มีสุขภาพพอร์ตที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้นักลงทุนประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอให้อาจารย์นิเวศกับคุณวิศิษฐ์นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ จิตใจแจ่มใส แล้วก็เข้มแข็งมากๆนะคะ ในรุ่งอรุณใหม่ที่เราจะพบกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ค่ะ รายการ Business Model ลาไปก่อนนะคะ ดิฉันนวรัตน์เจริญประพินค่ะ สวัสดีค่ะ